เราไม่จำเป็นต้องโฟกัสแค่สิ่งที่ต้องทำ แต่ควรโฟกัสให้กับสิ่งที่เรารู้สึกกับมันบ้างก็ได้ เพื่อให้วันทั้งวันของเราเริ่มต้นด้วยความสุขและพลังใจที่มั่นคง สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง Kai Idea Podcast ในคลิปนี้เราจะชวนคุณมาสำรวจว่า มีอะไรที่เราต้องใส่ใจกับมันหลังตื่นนอน เพื่อให้วันทั้งวันของเรามีความสุขที่สุด ข้อที่ 1 โฟกัสกับลมหายใจแรกหลังตื่น ไม่ใช่แค่หายใจ แต่รู้สึกว่าคุณยังมีโอกาสในชีวิตอีกหนึ่งวันที่ยังได้หายใจ ลองจินตนาการดูว่า คุณเพิ่งลืมตาตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ยังไม่ต้องรีบคว้าโทรศัพท์ ยังไม่ต้องคิดถึงเรื่องงานหรือปัญหาต่างๆ ให้คุณแค่อยู่กับตัวเองสัก10วินาที แล้วสังเกตลมหายใจแรกของวันนั้น หายใจเข้าและหายใจออกอย่างช้าๆ มันไม่ใช่แค่ลมหายใจธรรมดาครับ มันคือเครื่องหมายว่า คุณยังมีชีวิตอยู่ คุณยังมีโอกาสที่จะรักเรียนรู้เริ่มใหม่ หรือแม้แต่เปลี่ยนแปลงชีวิตได้อีกหนึ่งวันทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ หลายคนตื่นมาแล้วรีบเข้าสู่โหมด เร่ง รีบ กังวล หรือหมดไฟ แต่แค่หยุดอยู่กับลมหายใจแรกก็เหมือนคุณ ได้รีเซ็ตตัวเองและตั้งสติว่า วันนี้คือวันดีๆ อีกหนึ่งวันที่ฉันยังมีโอกาสได้ใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ ลองทำดูครับ พรุ่งนี้เช้าก่อนจะลุกออกจากเตียง หลับตาเบาๆ แล้วหายใจเข้าให้ลึกๆ บอกตัวเองว่า ฉันยังอยู่ตรงนี้ และฉันยังมีโอกาสอีกวัน ค่อยๆ ลืมตา แล้วเริ่มวันใหม่ด้วยพลังใจที่เบาสบาย ข้อที่ 2 โฟกัส ความคิดแรกในหัว อย่าปล่อยให้ความเครียดมาเป็นเจ้านาย ตั้งความคิดใหม่ ที่อยากให้ทั้งวันเป็นแบบไหน ขอให้ฝึกคิดแบบนั้น เมื่อคุณตื่นความคิดแรกในหัวสำคัญมาก มันคือเมล็ดพันธุ์ของวันทั้งวัน แทนที่จะคิดถึงปัญหา ลองตั้งใจคิดว่าวันนี้ฉันจะมีแต่ความสงบหรือ วันนี้ฉันจะกล้าทำสิ่งใหม่ๆ แค่เปลี่ยนความคิดแรก คุณก็กำลังเขียนบทใหม่ให้ชีวิตตัวเอง ในแต่ละวันแล้วครับ ข้อที่ 3 โฟกัสความรู้สึกของร่างกาย ฟังเสียงร่างกายไม่ใช่แค่ขยับมัน ร่างกายของเรารีเซ็ตมาทั้งคืนแล้ว หากเรารับรู้ว่าร่างกายของเราต้องการอะไร เราก็จะเริ่มต้นวันใหม่ได้ดี เมื่อคุณตื่นอย่าเพิ่งรีบลุกพรวด ลองหยุดนิ่งแล้วรู้สึกถึงแขนขากล้ามเนื้อหรือความตึงของร่างกาย เพราะร่างกายของคุณเพิ่งรีเซ็ตและซ่อมแซมตัวเองทั้งคืน ถ้าคุณฟังมันดีๆ คุณจะรู้ว่าต้องยืดตรงไหน ต้องพักหรือต้องเติมพลังตรงไหน จะทำให้คุณเริ่มต้นวันใหม่ได้ดีขึ้น หากคุณเริ่มจากการรู้ตัวว่าร่างกายของตัวเองต้องการอะไร ข้อที่ 4 โฟกัสสิ่งที่คุณขอบคุณ ไม่ต้องรอให้มีเยอะถึงจะขอบคุณชีวิตเองได้ แต่ขอให้เริ่มต้นวันด้วยใจที่รู้สึกว่า ฉันก็มีสิ่งดีๆเยอะอยู่แล้ว แทนที่จะรู้สึกว่าตัวเองขาดสิ่งต่างๆในชีวิตอยู่ตลอดเวลา แค่ได้ลืมตาตื่นขึ้นมา ก็ถือว่าได้รับของขวัญในชีวิตแล้ว ลองนึกถึงสิ่งเล็กๆที่คุณยังมี เตียงนุ่มๆ น้ำอุ่นๆ หรือคนที่คุณรัก การเริ่มต้นวันด้วยใจที่รู้ว่าฉันก็มีสิ่งดีๆอยู่แล้ว จะทำให้คุณมองเห็นแต่สิ่งที่มี คุณจะหยุดความรู้สึกขาด และเริ่มมีพลังใจมากขึ้น ข้อที่ 5 โฟกัสว่าวันนี้ฉันอยากเป็นคนแบบไหน ไม่ใช่แค่คิดว่าฉันจะทำอะไร แต่ให้คิดว่าฉันจะเป็นใครในวันนั้น ก่อนจะลุกออกจากเตียง ลองถามตัวเองว่าวันนี้ฉันอยากเป็นคนใจเย็น อยากเป็นคนกล้าตัดสินใจ หรืออยากเป็นคนที่มีพลังบวก เพราะสิ่งที่คุณเป็นจะกำหนดสิ่งที่คุณทำตลอดวัน ขอให้เริ่มจากตัวตนภายใน แล้วการกระทำจากภายนอกจะตามมาอย่างสอดคล้องกัน ข้อที่ 6 โฟกัสสิ่งสำคัญหนึ่งอย่างก็พอ ถามตัวเองว่า ถ้าต้องทำแค่อย่างเดียวให้ดี แล้ววันนี้จะเป็นวันที่สำเร็จ สิ่งนั้นคืออะไร ไม่ต้องพยายามทำทุกอย่างให้เสร็จในวันเดียว แค่เลือกทำหนึ่งอย่างที่สำคัญที่สุด แล้วทุ่มเทให้กับมันเต็มที่ไปเลยครับ เพราะการโฟกัสที่น้อยลงเท่ากับคุณได้พลังที่มากขึ้น และนั่นแหละคือกุญแจสำคัญของการที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกว่ามีค่า และทำสิ่งที่สำคัญที่สุดให้กับตัวเอง ข้อที่ 7 โฟกัสกับการไม่เร่งรีบ อย่ารีบที่จะเป็นคนเก่ง แต่จงรีบเป็นคนที่มีสติเสมอ การรีบอาจทำให้คุณก้าวเร็ว แต่ก็ทำให้พลาดง่ายด้วยเช่นกัน ชีวิตไม่ต้องแข่งกับใคร แค่มีสติในแต่ละก้าว คุณจะไปได้ไกลกว่า จำไว้ว่า ความสงบนำไปสู่ความแม่นยำและความแม่นยำ จะพาคุณไปถึงเป้าหมายได้อย่างแน่นอน ข้อที่ 8 โฟกัสใจของคุณ ไม่ใช่แค่มือถือของตัวเอง ก่อนที่จะสไลด์ดูโลกของคนอื่น ลองนั่งอยู่กับใจของตัวเองสัก 5 นาที หลังตื่นนอนดูดีกว่าไหม ทันทีที่ตื่นมือเรามักจะคว้าโทรศัพท์โดยไม่รู้ตัว แต่ก่อนจะเปิดดูว่าใครทำอะไร ลองหยุดเงียบๆแล้วฟังหัวใจของตัวเองดูดีกว่าไหม เช่น เช้านี้คุณรู้สึกยังไง คุณอยากให้วันของคุณเป็นแบบไหน แค่การอยู่กับตัวเองสัก 5 นาที อาจเปลี่ยนทั้งวันของคุณได้นะครับ ข้อที่ 9 โฟกัส การเลือกพลังไม่ใช่เลือกภาระ การเลือกทำสิ่งที่เติมพลังในตอนเช้า เช่น การดื่มน้ำ การอ่านหนังสือ หรือขยับร่างกายเบาๆ คือการสร้างพลังให้กับตัวเอง แต่ถ้าคุณเลือกผิดนั้นคือภาระของทั้งวันหรือทั้งชีวิตได้เลยทีเดียวครับ ข้อที่ 10 โฟกัสกับความหมายไม่ใช่แค่ภารกิจ ถามตัวเองว่าทำไมเราต้องใช้ชีวิตวันนี้ให้ดี แล้วใช้คำตอบนั้นเป็นแรงผลัก ให้เราอยากที่จะทำสิ่งต่างๆ ในแต่ละวัน ทุกวันเต็มไปด้วยสิ่งที่ต้องทำ แต่สิ่งที่ทำให้เรามีแรงคือทำไปเพื่ออะไร ก่อนเริ่มต้นวันลองถามตัวเองว่า วันนี้ฉันอยู่เพื่ออะไร ฉันทำสิ่งนี้เพื่อใคร เมื่อคุณเจอความหมายแรงบันดาลใจจะเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องบังคับ การตื่นนอนไม่ใช่แค่การลืมตา แต่คือการเริ่มต้นวันใหม่ที่สดใสและมีความสุข ถ้าเราโฟกัสถูกจุด การเริ่มต้นเล็กๆ อาจเปลี่ยนทั้งวัน ให้มีแต่เรื่องมหัศจรรย์ได้เลยทีเดียวครับ ไม่เชื่อต้องลองเอง
ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่เราตั้งใจคัดสรรมาให้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณมากครับ